มาจ้ากินข้าวนะ อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำปู ตำพริกกะเหรี่ยง หอม หอมแดงแล้วก็กระเทียมคั่วคั่วคั่วแล้วมาโขลกแล้วก็ใส่น้ำปูแล้วก็หยอดปลาร้านี่เห็ดนึ่ง นี่เห็ดของเขาเองจ้ะ
จ้ะ
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนที่ซื้อมาจากเขียน
จ้ะ
เขียนลำตะคองนะคะ
อันนี้คนเนื้อแก่ มาจากโคราช
<laughs> ส่วนอันนี้ปลาสลิด <laughs> จะบอกปลาสลิด ปลาสลิดแดดกว่าของป๋าโน้ตนะคะ นายมึงต้องชิมนะอร่อยมาก
อร่อยมาก
มาค่ะมากินข้าวเร็ว วันนี้กันหนึ่งข้าวเหนียวเองละค่ะ กระเต็ดเองเลยล่ะค่ะ <laughs> กระเต็ดเองทุกอย่างละค่ะ โอ้ยอยากให้ชิมนะคะน้ำพริกเนี่ยมันเหมือนกินน้ำพริกขี้กานั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าใส่น้ำปู แต่มันจะเผ็ดมากเพราะว่า ใส่พริกกะเหรี่ยงอย่างเดียว
จ้ะ กินเผ็ด
อืม นี่เห็ดของเราค่ะ
เป็นไงคุณแม่ขอดูสีหน้าหน่อย
อร่อย ว่า ปลาสลิดป่า ปลาสลิดของป๋าโน้ตวันนี้ทอดไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะ
ปลาสลิดป่า
ปลาสลิดของปลาของปลา
ของปลา
ปลาสลิดป๋าโน้ตอร่อย
อร่อยไหมหนู
กำลังดีเลย
อร่อยไหมคะคุณ
แต่ว่าวันนี้มันแบบเตาเนี่ยมันไม่ไฟไม่ได้แรง ต้องแบบมันแข็งๆกว่านี้นิดนึง อร่อยปะ หนึ่งกิโลหกตัว ช่องทางติดต่ออยู่ที่ คอมเมนต์แรก เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะ
จ้ะ เห็ดหวานเจาะเลยนะคุณแม่
แต่เห็ดนี่มันกินไม่ได้แล้ว มันกินได้เห็ดป่า พวกนี้มันเป็นเชื้อรา
ล่ำไปแล้ว
หืม
ล่ำไปแล้ว
ล่ำนะ
ฮะ ไม่เป็นไร น้ำพริกโอเคไหมเนี่ยอร่อยนะ
อืม
กินจะว่าไปก็คิดถึงลุงอาวนะ
มาเลยจ้ะทุกคนกินข้าวน้ำกัน
อร่อยมากจ้ะ น้ำพริกจะไปทำกินเด้อ ข้าวสวยก็มีนะนะท่านอยากจะ อืม อืม ไปตำกินนะ
จ้ะ
คั่วพริกหอมกระเทียม ตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำปู แต่ต้องใส่ปลาร้านิดนึงนะ
น่ากินมากหอมน้ำปู
น้ำปูนี่ก็ ไม่ซื้อตามร้านนะคะ สั่งชาวบ้านที่เป็นบ้านๆเลยก็ทำอ่ะ
โอท็อป อื้อหือ
อร่อย รสชาติใจ โอเคลูกการ์ตูนมากินไป